ครับผมคลิปนี้ครับทุกคนมา เรียกว่าอัปเกรดกีตาร์ของ Anuwat นะครับ ตัวนี้ผมเอามาใช้ นะก็ด้วยความที่ไอตัว Fender เนี่ยมันเป็น Wilkinson แนว Wilkinson เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ผมไม่ชอบนะฮะเพราะว่ามันจะค่อนข้าง แหลมๆแข็งๆแห้งๆแบนๆตามสไตล์ของเขาแล้วก็ผมจะเปลี่ยนปิกอัพนะครับอันนี้มันเป็นตัวปิกอัพของผมเองแหละแต่เป็นตัวธรรมดาอันนี้เป็นที่จะเปลี่ยนเป็นตัวพันของบอย เขาเหมนนะบอยเขาเหมนคัดพันมาให้นะครับสองตัวนี้แล้วดูว่าโทนมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโทนมันต่างเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเหตุผลที่เปลี่ยนเนี่ยเรื่องโทนโดยเฉพาะเลย ฟังก์ชันทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติแต่ผมเปลี่ยนเพื่ออัปเกรดโทนนะครับแล้วได้ดูว่ามันอัปเกรดจากตะกี้เนี่ยเป็น พอเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม เราทดแทนด้วยสิ่งนี้ครับ นี่ฮะคือตัวนี้ แล้วก็ปิกอัพ โอเค เรา <coughs> ต้อง ถอดสายก่อน ผมว่า Wilkinson กับ Kluson จะใส่ได้พอดีนะถ้าเกิดว่ามันใส่ไม่พอดีก็คลิปนี้ยาวอะ ไปในเรื่องแก้ อะไรก่อน Wilkinson ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าเป็นปากของ Papabenz เนี่ยจะเปลี่ยนไปตรงแน่นอน สายหลุด
สวยไหม
เอาสีไม่สวยอะ
เอาขาวดำเลยเหรอ
ไม่ไอตัวอักษรไม่รู้จะลองแต่งดูก่อน
ก็ไปพี่กายจะเป็นสีนี้เลย
พื้นเป็นสีอะไรล่ะ
พื้นดำ เนี่ย
เอ้าผมต้องเปลี่ยนนี่นี่หว่าโอ้ลืม ไปใส่ของเดิมอีก
เฮ้ยเฮ้ยไปแกเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเข้ามา ร้อน อื้อหือ ร้อนไหมน่ะ อาบน้ำไหม โน เบิร์ดตลก เบิร์ดตลก ได้แล้วมาออกข้างนอกแล้ว แถมไปทุบที่ดินมาด้วย เสียงดังเบิร์ดตลก
โอ้โหหูสั้นนะตรงไหมนะ มีที่ไขให้ไหมเนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบขีดขีด โยมาแล้วใช่ไหม เปิดขอบตูห้องนี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ เข้าไปเลย
ลองทาบก่อน
เปิดแอร์เลย
ตรงอยู่นะ ใส่ปิกอัพ ไม่ตรงเลยเฮ้ย
ได้แล้ว มันก็ตั้งสั่นหน่อยแล้ว
เดี๋ยวแก้เกียร์ทีเดี๋ยวผมไปสอนกัน เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ตรง
เสร็จแล้วใช่ไหม
เห็นอะไร แล้วแอมไปนวดมาเป็นไง
โอ้ยพี่เบนซ์นวดก่อนถ่ายหนูลงไปได้ไหม
แม่ละห่วง บอกกลัวจะไปนวด
ไม่ เขานวดแค่ตรงนี้นั่งนวดอ่ะมันก็แบบอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละ เออ
แค่นั้นอ่ะ สบายก็พี่เบนซ์เขานวดก่อนแล้วเขาบอก
เหรอสบายเหรอ
ดีมันดีตัวเองมันดีหนูก็เลยเอาด้วยเอาด้วย พอหนูเสร็จแล้วก็มาถ่ายหนู
ยากสุดไปตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมใส่สายกันแล้วกัน
เดี๋ยวรอก่อน
ลองไขนี่ขึ้นกัน
ไปคันเดียวกันใช่ไหม หาเบน
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องค่อยออกไปลูกปิดประตูก่อน ไปก่อนยังไม่ไปคอยก่อน
มันเป็นแบบไอ้นี่นะเป็นแบบ ไม่ได้เป็นหกเหลี่ยม โอเค เอาเรียบร้อยแล้วครับ ผมเอานี่ขึ้นนะ โอเค ผมให้บอยคอมเมนต์พันเป็น
กำลังดู
feeling ของ Esquire นะเป็น Esquire เพราะผมจะมาเป็นเล่นตัวเดียว
กำลังดูตรง นะ
แล้วก็เปลี่ยน ตัวหย่องนะครับเป็น Wilkinson เอ้ยไม่ใช่ Wilkinson จาก Wilkinson เป็น Kluson นะครับ โอ้ โอ้ sound มันแบบว่า มันให้ความรู้สึกเหมือนกับ คือกีตาร์มันเวลาเบนเวลาอะไรมันทแวงมัน เหมือนมันมีเขาเรียกว่าอะไรวะ มัน เหมือนเป็นคนกำลังพูดอยู่อ่ะนึกออกไหมfeeling อย่างเงี้ยนะแล้วก็ สิ่งที่เวลาเล่น หย่องไว้ Wilkinson เนี่ยมันจะเป็นแบนมีความรู้สึกแบนๆแบบแบนๆเท่าๆกันกว่า แล้วปิกอัพเดิมก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันจะแรงกว่านิดหนึ่งมีความหนา มีความอะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันจะ scope clean clean ลงแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้น อันนี้เป็นตัว control เขาเรียกว่า อย่าง control ผ่าน0 minute ก็การทำงานของมันนะครับก็ <coughs> ตัวหน้าก็เป็น Dark Circuit นะครับ Selector ไม่ใช่ตัวหน้ามันมีเทียบตัวเดียวตัวหน้าเป็น Dark Circuit คือ selector แรก Dark Circuit อันที่สองก็จะเป็น control ด้วย บนรูปด้วยโทนได้นะฮะ และส่วนอันหลังคือบายพาส พอเราเปลี่ยนปุ๊บ gain มันลดลงเห็นได้ชัดเลยนะเดี๋ยวเราเพิ่ม gain หน่อย เปิดสุดเลย ผมมาขึ้นอีกหน่อย
Big wheel keeps on turning. Left a good job in the city, working for man every night and day. I never long for me up swimming, working for the man smiling. We'll keep on turning, Proud Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river.
ชอบ โอเคคิดว่าเป็นไงบ้างครับบางคนอาจจะไม่รู้จัก Esquire นะ Esquire มันคือ Tele นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าพอเป็นแบบนี้มันก็เรียก Esquire นะก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่ากีตาร์ตัวนี้ อันนี้ก็ทำมาเพื่อเป็น Tele นะเป็นทำมาเพื่อ Esquire แต่ว่าผมไม่เล่นแล้วก็เลย ลองจูนลองเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับก็ ถ้าชอบก็ ฝากเม้นฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายครับ